Ford Fiesta หนึ่งจุดห้า Sport ยุคนี้มีเยอะ ใหม่ Coffee ยี่สิบเอ็ด อีกระดับของการดูแลจาก Nature Gift
กลับเข้าสู่ช่วงนี้นะคะมาติดตามเศรษฐกิจยกกำลัง ห้า กันนะคะ กับทุกๆคำถามทุกๆเรื่องราวนะคะ ที่จะส่งเสริมเรื่องราวของอาชีพที่คุณผู้ชมเองก็สามารถนำไปทำได้นะคะ แล้วก็จะได้รับคำปรึกษาดีๆจากกูรูของเราด้วยนะคะ ในวันนี้เรามีเจ้าของฉายาคำพูดที่ติดปากว่าคอนเฟิร์มมาด้วย แต่วันนี้จะไม่มาคอนเฟิร์มเรื่องดวงใดๆทั้งสิ้น พี่แจนได้บอกไปแล้วว่าจะมาพูดถึงธุรกิจการหาคู่บนเว็บไซต์ จะเป็นอย่างไรนะคะ มาพูดคุยกันกับคุณสุกฤตประทุมศรีวิโรจน์หรือคุณหมอกฤษคอนเฟิร์ม
อืมสวัสดีคร
สวัสดีครับผม
สวัสดี
สั
บ
ค่ะสวัสดี
วัสดีครับ
นะฮะ
แต่
ค่ะแหม
สวัสดีครับ
ว่าก่อน
พอบอก
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ที่เราจะได้พูดคุยกัน
เออ ใช
ขอคำถามก่อน
ข่อเปิดตัวนิดนึงนะ
อืม
ครับครับครับ
คะกับ gift set ของเราในวันนี้นะคะ จากสรันแคร์ค่ะสำหรับคนที่ร่วมสนุกกับเรานะคะในช่วงนี้นะคะสำหรับทาง
ครับ
สี่ หนึ่ง ห้า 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 ในวันนี้ถามว่าคุณคิดอย่างไรกับการหาคู่บนเว็บไซต์นะคะ ส่งคำตอบกันเข้ามาแล้วก็จะได้รับ gift set อย่างนี้ไปมูลค่า ห้าพันหกร้อย บาทเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็หลายๆคนเขาคงมีความคิดเห็นแตกต่างกันนะเนอะ
อืม
ครับ
สำหรับการหาคู่
อืม
เพราะว่าจริงๆ ตอนนี้คนไทยเขาไม่ขาดคู่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณจนคุณต้องเอามาทำธุรกิจเลยเนี่ย
อ่า
ทำไมคุณคิดจะหาให้คนหาคู่กัน
เออ
คืออย่างนี้ฮะ จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ทำให้หาคู่นะ อันนี้ต้องบอกก่อนแต่
ฮะ คุณหาขี้เหรอครับผม
ไม่ไม่ไม่ถูกอาจารย์ คือจริง ๆ จะหาคู่หาขี้ก็ได้นะฮะ
ชอบอาจารย์ตรงนี้
แต่ว่าอย่างนี้ฮะ จริง ๆ แล้วเนี่ยชื่อชื่อเนื้อคู่นะครับ
ครับ
เป็นชื่อที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย
ค่ะ
คือคน
คุณมียังเนื้อคู่คุณมียัง
มีแล้วครับ
มีแล้วใช่ไหมได้ข่าวว่าล่ำซำนะ
นะฮะก็ ไม่ฮะ อันนี้ก็เลยอยากให้แบบ
อืม
อยากให้แบบคนอื่นเนี่ยได้เจอเนื้อคู่บ้าง
อื
แต่คือประเด็นนี้
ค่ะ
ม
ฮะ คือคนเราเนี่ยนะฮะ คนไทยจะชอบคำจากความเนื้อคู่เป็นสิ่งที่สูงสุดสำหรับชีวิตผู้หญิงหรือผู้ชาย คืออยากได้คนอ่ะคนดีฮะ
บุพเพสันนิวาส นะ
แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยเว็บเนี้ยของผมเนี่ยนะฮะแฟอ่าคือแฟนเพจของผมเนี่ยนะครับเป็นแฟนเพจที่ให้คนมาคุยกันอาจารย์
ฮะฮะ อ่ะบอกก่อนว่าแฟน
อ๋อ
อ่า
เพจคุณคืออะไรที่ผมผมเรียนท่านผู้ชมนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยคุณตันอันดับหนึ่งผมไปดูนะเนี่ยผมกลับผมไปผมไปบรรยายเรื่องนี้ไงเฮ้ย
อ่าคืองี้ครับ ครับ ครับ ครับครับ
เนื้อคู่นี่มาจากไหนเนี่ยเนื้อคู่ทีเฮดเนี่ยอยู่ๆมันเหนือคุณตันปรากฏว่าเกือบสองล้านแล้วตอนนี้
ครับ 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 ใช่ครับ
ผมเพิ่ง
แอบให้
ใช่ครับ
รู้เป็นของคุณนะเนี่ย
ขอดูหน้าตา
ใช่ครับ
ขอดู
ก่อนขอดู
อ่าดู
หน้าตา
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 หน่อยแอบให้คุณผู้ชมทางบ้าน
นี่ครับ
นะฮะ
อันนี้คือหน้าตา
ดูหน่อยได้ไหมคะคุณกฤษ
นี่นะครับ อันนี้หน้าตาคือ
เนื้อคู่
อ่าเนื้อคู่ ที เอส นะฮะ
ฮะ
วิธีการที่คุณเข้าเนี่ย คุณเข้าง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมนี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ คุณเข้าไปที่นะครับ อ่า คุณพี่เขา Facebook เลยครับ
ฮะ
Facebook นะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ แล้วก็ slash นะครับ N E R K O O T H แล้วคุณ
โอ้
enter ครับ
เฮ้ยอันนี้ยากนะให้เข้า Google แล้วกดเนื้อคู่ ดอท คอม ดีกว่าไหมเฮ็ดง่ายไหม
ไม่ครับ คุณพิมพ์แค่ N E R K O O T H จบเลยครับ
ฮะ ฮะ
แล้วมันจะขึ้นที่เพจนะครับนี่นะครับ
อืม
คือมันจะเป็นให้คนเนี่ยคุยกันคือจริง
ฮะ
ๆ แล้วผมเนี่ยไม่เน้นการหาคู่ครับแต่ผมอยากให้คนเนี่ยได้มีโอกาสได้มี
ฮะ
connection กันคุยกัน
ฮะ
มีโอกาสได้
ไม่แต่แต่มันก็มีหลายเว็บไซต์แล้วที่ให้คนคุยกันนะ
ครับ
อืมเยอะมากเลยค่ะอาจารย์
ใช่ครับ แต่คืออย่างนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมต้องการคือผมเรียนอาจารย์นะฮะ
ฮะ
นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการเพราะคำว่า
ฮะ
confirm
ครับ
วันนี้คือผม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การคุยกันคำว่าเนื้อคู่ต้องเป็นของผมเหมือนกัน
อืม อืม
ทำไมถึงคิดทำ
เพราะงั้น
เฮ้ยแต่มันชื่อ
ธุรกิจนี้เดี๋ยว
ครับ
มันใหญ่นะเนื้อคู่อ่ะ
ก่อน
อืม
ใช่ครับ
ฮะ
เพราะ
ขออยาก
คุณต้องเล่น
ฉะนั้นไงครับ
รู้
ของใหญ่
ผมครับ
ทำไมถึงคิดทำธุรกิจนี้
อืม
ไม่ดูดวงแล้วเหรอคะ
เอ
เดี๋ยวนี้นั่ง่ดูดวงอยู่ป่ะ
อ
ดูอยู่ไหมคะ
คือจริงๆนี้ครับถ้าดูเป็นธุรกิจเนี่ยดูแบบเก็บตังค์อะไรเงี้ย
หนึ่งจับอะไรพวกนี้ใช่ไหมโทรศัพท์ไป
อ่ะ
เอส เอ็ม เอส
คืออย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าดูฟรีในดาวเทียมเนี่ยนะครับที่ผมจัดรายการดาวเทียมผมดูฟรีครับแต่ถ้าตอนนี้มานั่งดูดวงแล้วก็เก็บตังค์จัดฮวงจุ้ยไปบรรยายอย่างง้นอย่างนี้เก็บตังค์ไม่เอาครับ
ครับ ฮะฮะ ครับ อืมอืมอืมไม่เอาละ
ไม่ทำ
ไม่เอาแล้วเพราะผมต้องการทำเพื่อคนอื่น
แต่ถ้าเป็นระบบการดูดวงเอา
ถ้าเกิดอย่างนี้ครับถ้าเกิดสมมุติในรายการคุณส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาอันนั้นเป็นสิ่งที่คุณต้องส่งอยู่แล้วเพราะไม่งั้นผมจะติดต่อคุณได้อย่างไรถูกไหมครับ
ฮะ ครับ ครับฮะ
ครับเพราะผมต้องการจะดูให้คนฟรีอาจารย์ครับ ผมดูแค่สามบาทเนี่ยครับอาจารย์ครับคุณส่ง
ฮะ
เอส เอ็ม เอส มาดูสามบาทแค่ค่ารถเมล์คุณจะเดินไปดูดวงกับหมอดูข้างทาง
อืม ถามจริงแม่นไหมแม่นไหม
คุณคุณยัง จริงๆถามว่าแม่นไหมแม่นครับ
แม่นใช่ไหมฮะ
อันนี้ผมต้องบอกว่าแม่นครับ
แม่นแม่นกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
สำหรับส่วนตัวผมแปดสิบขึ้นไปครับ
อืมแปดสิบนี่ถูก
อาจารย์
นะฮะ
ใช่ไหม
ถูกครับ
โอเคนะฮะ
อาจารย์เขาให้ถามเรื่องธุรกิจ
จะหลังไมค์หรือเปล่าเนี่ยจะหลังไม
นะฮะ
ธุรกิจใหม
ค์หรือเปล่า
นะฮะ
่
ถามเรื่องนี้เลยคือยังไง
แหม
หมอกฤษบอก
ครับ
กูโกรธมากเลยถามว่าแม่นหรือเปล่านี่โกรธมากๆเลยอ่ะ
คือยังไงคือรวยแล้วก็เลย
นะครับ
เออ
อยากจะแบ่งปัน
เออ
อืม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 
โอกาสหรือว่าอยากจะให้คนอื่นเขามีแฟนบ้าง
ใช่ทำไม
เออ
ทำไมถึงคิดทำธุรกิจนี้คะเว็บไซต์
อืม
คือ
เนี่ยค่ะ
เริ่มต้นเลยคืออย่างนี้ฮะจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อสักประมาณ ต้นปีที่ผ่านมานะครับประมาณเดือนมกราคมห้าห้าเนี่ยนะครับก็มีโทรศัพท์ครับ
ฮะห้าห้า ครับ
ค่ะ
โทรศัพท์มาหาผมนะครับเป็นคือมันมีสองท่านท่านแรกเป็นผู้ชายนะ
ฮะ ฮะ อืม
ค่ะ
ครับโทรมาร้องห่มร้องไห้กับผมครับ
อันนี้เป็นคนดังไหมคะ
ฮะ
ไม่ใช่คนดังครับ
เป็นคนดำ
อ๋อคนโอเคเป็น
เป็นคน
นะฮะไม่ใช่คนดัง
ธรรมดา
ก็คือเป็นคนธรรมดาอาจารย์นะฮะ คือเป็นคนธรรมดาฮะเขาก็โทรมาหาผมว่า
ฮะ ฮะ
หมอกฤษชีวิตผมเนี่ย ท้อแท้มากแล้ว
อืม
อืม
ผมเนี่ยถูกผู้หญิงทิ้ง
ค่ะ
อืม
ผมเนี่ยรักเขาทุกอย่างแต่ทำไมเขาไม่รักผม
ฮะ อืม
เออ
อืม
ผมเนี่ยจะฆ่าตัวตาย
ฮะ
โอ้
ผมอยากคุยกับหมอกฤษก่อนตาย
เหรอฮะ
อุ้ย
อ๋อ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆครับ
แล้วทำไมเขาไม่นึกถึงคุณจะฆ่าตัวตายอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิฮะ
ไม่ได้ไปหาให้ไปหาไอ้สมา
ไม่ครับ
กรมสายด่วน
ริตันนะสมาริตันนะ
ถูกฮะ
สุขภาพจิต
ฮะ
อันนี้ถูกฮะแต่คือเขาโทรหาผมไหมฮะ
ฮะ
แล้วเขาก็โทรหาผม
ลูกลูกค้าเก่าคุณป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ฮะแล้วก็เขาได้เบอร์คุณได้ไงอ่ะเขาได้เบอร์คุณได้
คนนี้เป็นคนที่ผมไม่รู้จักมาก่อน
อ่า
ไง
บางทีเบอร์ผมเนี่ยจะมีคนไปโพสต์ลงใน Google บ้างนะฮะอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับ
อ๋อครับครับ
อืมอืม
ก็เขาโทรหาผมครับผมก็บอกเฮ้ยคุณใจเย็น
ค่ะ
อืม
นะครับเอางี้เดี๋ยวผมเป็นเพื่อนคุยกับคุณแล้วก็คุยเฮ้ยคือคุณอย่าคิดมากนะชีวิตคุณเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะหาคนดีๆให้คุณ
อืมอืม ฮะ
อืม
นะครับหรือว่าหาเพื่อนให้คุณคุยแล้วกัน
คุณเป็นเอเย่นเหรอ
นะครับเอาไม่ครับคือเหมือนผมบอกเขาว่าเดี๋ยวผมจะหาคนดีๆให้คุยคือผมปลอบใจเขาก่อนอาจารย์
ฮะ ครับครับ อ๋อโอเคโอเค
นะฮะอืม ทีนี้ครับ
และสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
หลังจากนั้นเขาก็เหมือนกับไม่ได้คิดฆ่าตัวตาย
อื
ค่ะ
อ่า
แล้วอีกวันหนึ่งก็มีผู้หญิงเหมือนกันครับมาอย่างเงี้ย
ม เป็นแฟนคนที่คนนี้ป่ะที่ทิ้งเขาโอเคนึกว่าเป็นคน
ไม่ครับคนละคน คนละคนเลยครับอาจารย์
คือไม่รู้จักกันเลย
ทิ้ง ฮะ
ใช่ครับไม่รู้จักกันเลยครับแล้วเขาก็โทรมาในกรณีอย่างนี้ผม
อ่า
ร้อง
อืม
ก็เลยคิดว่า
ห่มร้องไห้อีกอืม
นะครับอย่างเงี้ยคือผมก็เลยคิดว่าเวลาคนจะฆ่าตัวตายจริงๆพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องแค่ชั่ว
ฮะ
เสี้ยววินาทีอ่ะ
เขาเรียกชั่ววิครับชั่ววิ
ชั่ววูบชั่ววูบฮะ
ผมก็เลยคิดว่าถ้าวันนี้ขอร้องท่านผู้ชมนะฮะใครที่คิดจะฆ่าตัวตายหรือคิดจะทำร้ายตัวเอง
ฮะ โทรมาหาคุณก่อน
ขอให้คุณถูกฮะหรือว่าขอใช่ครับ
ให้หยุดคิดดีไหม
ไม่ฮะ อย่าหยุดคิด อย่าคิดคนเดียว
ฮะ ฮะ
คุณโทรศัพท์หาเพื่อนของคุณหรือใครก็ได้คุยกับคุณหน่อย
ฮะ ฮะ ไม่แต่เพื่อนอีกคนหนึ่งที่โทรไปเขากำลังฆ่าตัวตายเหมือนกันทำไงอ่ะ
อ๋อคืออันนั้นก็
เวยบอกกูกำลังจะฆ่าอยู่เนี่ย
ไม่ฮะคืออันนั้นก็ถือว่าดวงคุณซวยแล้วกันครับอ่านะฮะอย่างนั้นก็คืออย่างที่บอกครับว่าผมเลยคิดว่าเฮ้ย
<laughs> โอเค
ถ้าผมมีสิ่งสิ่งหนึ่งเพื่อให้คือผมเชื่อครับคนสองล้านคนที่เล่นเพจของผมอยู่เนี่ยนะครับที่เป็นแฟนอ่าที่เป็นแฟนเพจเนี่ยผมเชื่อว่าต้องมี
ฮะ ฮะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ที่เขาคิดฆ่าตัวตาย
ฮะ
อืม
อืม
แต่เขาคือบางคนอยากฆ่าตัวตายหรือคิดไม่ดีกับตัวเองเพราะความเหงา
ฮะฮะ อืม
เพราะความรู้สึกว่าเขาไม่มีใครชีวิตเขาไม่มีใครแล้ว
อืม
อ่า
อืม
แต่วันนี้ครับเขามีเพื่อนอีกล้านกว่าคนอีกเกือบสองล้านคนเป็นเพื่อน
อ่า
คุณกิตกำลังบอกว่าคุณกำลังทำเพื่อช่วยสังคม
เขา ถูกครับ
กำลังทำอะไร ซี เอส อาร์ อยู่แล้วฮะ
ใช่ครับถูกครับ
และนี่คือ
กำลังหนุกเลยอะ
เออ
ครับ
หมดเวลา
หนุกมากอ้าวฮะ
หมดเวลาช่วง
ครับผม
จบรายการแล้วเหรอคะ
นี้
ครับ
อาจารย์อ๋ออ๋อโอเคค่ะ
ยังมีช่วงฮะท่านผู้ชมระหว่างโฆษณาก็สี่หนึ่งห้า
ครับ
หนึ่งห้าห้าห้านะฮะใช่ไหม
ครับ
ใช่ตอบกันเข้ามานะคะว่าคุณคิดอย่างไรกับธุรกิจนี้ธุรกิจของคุณหมอกฤษนะคะธุรกิจหาคู่นะ
ครับ เอากิฟต์เซ็ตไปเลยฮะ
ครับ
คะตอบเข้ามาทาง สี่ หนึ่ง ห้า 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 นะคะมีสิทธิ์ลุ้นซารันแคร์นะคะเป็น gift set
สิบชุด
โอ้โหสิบชุดเลยชุดละ
สิบชุด
ห้าพันหก
เพิ่ง
อ่ะส่งกันเข้ามาค่ะในช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ผมสวยจรดปลายด้วยซันซิลโคครีเอชั่น
ยกกำลังห้ายังอยู่กับหมอกฤษนะฮะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราถามว่ามาทำเว็บเนื้อคู่แฟนเพจเนี่ยนะฮะ
ครับครับครับ
ก็เรียนท่านผู้ชมนะครับเวลาทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเราไม่ต้องอยู่อย่างนั้นไปตลอดชีวิต
ถูกครับ
เนี่ยหมอกฤษเนี่ยคอนเฟิร์มดังจากดูหมอเนี่ยนะครับวันหนึ่งเห็นว่าเฮ้ยไออินเทอร์เน็ตเนี่ยบูม
ครับ
นะฮะแล้วก็แฟนเพจ Facebook เนี่ยบูมกระโดดมาทำนะฮะ
ครับ
จากไม่ได้ทำเลย
ครับ
ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทำธุรกิจที่เกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยนะฮะอย่างแฟนเพจไม่เสียตังค์เลยนะ
ครับ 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 ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้คือผมเรียนท่านผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครชอบอยากจะทำวันนี้บอก
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะ ฮะ
ค่ะ
เลยนะครับว่า
ครับ
คุณ
ทำได้
ไม่ต้องเสียเงิน
ครับ
คุณทำด้วยใจแล้วการตลาดแนวใหม่อย่าหวังว่าได้อะไรจากเขาแต่คุณให้อะไรเขา
ครับ อ่า
เมื่อคุณให้เขาก่อนคุณจึงจะได้รับ
อืม การตลาดอันนี้เขาเรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้
ครับผม ถูกต้องครับใช่ครับ
นะฮะถ้าถ้าเรียกว่า give ก่อน take
ค่ะ
อะไรทำนองนี้
ครับผมใช่ครับ
แล้ว
คุณหล่อมากทั้งคู่ค่ะ
แต่แต่
ครับ
คุณหล่อมากทั้งคู่ค่ะ
แต่แต่ว่าอย่างนี้ท่านผู้ชมต้องดูนะฮะว่าเวลาทำแฟนเพจต้องทำในสิ่งที่คนสนใจไม่ใช่เราสนใจอย่างเดียวนะ
ฮะ ครับ ใช่ครับ
คือเราทำแล้วคนเอาด้วยหรือเปล่าเพราะมันมีแฟนเพจในเมืองไทยประมาณเกือบห้าหมื่น
ครับ ใช่ครับ
ทั่วโลกมีเป็นไม่รู้กี่ล้านทำไมก็ต้องมากดเราเราไปบังคับเขาก็ไม่ได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
ทำไงให้เกิดฮะอยากรู้
คืออย่างนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนตรงๆว่าแรกเริ่มเพจของผมเนี่ยนะครับผมมาจากการที่เห็นคนอื่นเนี่ยอยากจะแบบเหมือนเขาเหงาว้าเหวผมอยาก
ครับ
อืม
ให้มันมีสังคมให้คนที่คุยกันอย่างจริงๆจัง
ฮะ
นะครับคือเวลาซาวความเห็นอะไรกันเนี่ยคือมันจะได้มีคนมากมายในการที่จะมาร่วมแจมกับเรานะครับผมเรียนตรงๆว่าแรกเริ่มเนี่ยเกิดจากอันนี้ครับแรกเริ่มที่คนเล่น
ครับ
แฟนแฟนเพจผมเยอะนะครับมาจากอันนี้ครับทำนายเนื้อคู่ครับ
ครับครับ
อ๋อก็คือเหมือนดวงดวงอะล่ะใช่ไหมคะ
อันนี้คือคือคือเป็นเว็บไซต์ป่ะ
ใช่ครับอันนี้คือผมทำเป็นแอปพลิเคชันเป็นแฟนเพจนะฮะทำนายเนื้อคู่แล้วก็จะมีทำนายอาชีพเนื้อคู่
เว็บไซต์ อ๋อ ครับ
อืม
ซึ่งก็จะทำให้อ่าแฟนคุณมี เนื้อคู่เป็นอาชีพอะไรอ่าแฟนคุณทำนายเนื้อคู่อ่ะเนื้อคู่คุณจะเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะฮะ คือเป็นแอปที่ฝังไว้ใน Facebook
อย่างนั้นครับอย่างนั้นครับแล้วก็พอคนเล่นเนี่ยก็ทะลุล้านภายในเวลาไม่กี่
อ่าเข้าไปเล่นได้ สัปดาห์
ไม่น่าจะถึง สิบวันนะครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้มีคนกดไลค์สองล้านกว่าคนแล้วใช่ไหมคะ
ล้านคน ใช่ครับ ก็ประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันอ่าแปดอ่าสามร้อยแปดสิบหกคนครับตอนนี้
หมอกฤษกำลังบอกว่าที่มาเร็วเพราะมีฐานนะฮะ
อืม
มาจากดูดวงตรงนี้เรื่องเนื้อคู่
ใช่ครับอันนี้คือผมอันนี้ก็ผมปล่อยแอปไปครับผม
นะฮะ แล้วแล้วแล้วแฟนเนี่ยคือผู้หญิงเยอะผู้หญิงก็ชอบดูดวงหัวคู่
อาจารย์ครับสิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งวันนี้นะฮะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
อาจารย์ทุกคน ใช่ครับถูกครับอาจารย์ทุกคนจะเข้าใจว่าผู้หญิงเนี่ยดูดวงมากกว่าผู้ชายนะฮะ
ฮะ ฮะเดี๋ยวนี้ปรากฏว่า
แต่ในความเป็นจริงวันนี้ไม่ใช่แล้วครับอาจารย์
ผู้ชายดูมากกว่าผู้หญิง
กลายเป็นว่าผู้ชายดูมากกว่าผู้หญิงครับ
แต่ผู้ชายมีน้อยกว่าผู้หญิงนะ
จริงเหรอ
จริงก็เมื่อกี้อาจารย์
อาจารย์ครับ
เหรอ
อาจารย์ถามเรื่องดวงตั้งแต่แรก
อาจารย์อยากรู้
เหรอ
แล้ว
อืมเหลือสาม
เออ
อาจารย์ครับผมบอกอาจารย์นิดนึงนะฮะ
นาที
อาจารย์เชื่อผมไหม
ต้องเร่งหน่อยเหลือสามนาที
อ่ะไม่ไม่ถูกฮะ
นะฮะ
คืออันนี้ผมพูดเลยนะฮะ
นะ
อาจารย์เชื่อไหมว่าเมื่อก่อนผู้หญิงจะถามแต่เรื่องคู่วันนี้ผู้หญิงถามแต่เรื่องงาน
ฮะ ฮะ
เมื่อก่อนผู้ชายถาม
อืมใช่
อืมอืม
เรื่องงานวันนี้ผู้ชายถามแต่เรื่องคู่
แสดงว่าผู้ชายเหลวไหลมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับหาแต่เรื่องคู่ไม่สนใจเรื่องงานเลย
ครับ อาจารย์ครับ
ไม่เมื่อ
นะฮะ
อาจารย์ครับ
สักครู่นี้มีคุณผู้ชมส่ง เอส เอ็ม เอส มาทางสี่
ฮะ
ครับ
หนึ่งห้าห้าห้า บอกว่าจริงๆได้พบแฟนออนไลน์แล้วก็แต่งงานไปแล้วด้วยก็มี
ครับผม
อ๋อ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
อ๋อ
มาแล้วคนดังๆเนี่ยนะก็ได้ได้ได้พบใช่ไหมฮะ
มีครับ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 ก็จริงๆแล้วในเพจผมก็มีคนที่คบหาดูใจกันนะครับ
ฮะ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้พามา
อืมอ่าผม
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้แต่
อ่า
ถามมัน
แต่วันนี้คุยเรื่องธุรกิจชัดๆอีกที
นะครับครับผมฮะ
คุณหมอกฤษบอกว่าลงทุนไม่เยอะ
ฮะ
แล้ว
ไม่มีต้นทุนเลยฮะ
ไม่มีต้นทุน
ไม่มีต้นทุน
ไม่มีต้นทุนครับ
ไม่ต้องลงทุน
แล้วคุณทำนี้คุณได้รายได้จากตรงไหน
ผมเรียนตรงๆนะฮะจริงๆมีคนจะมาซื้ออ่าโฆษณาหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ
ค่ะขายไหมคะ
ผมบอกตรงว่าจริงๆทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นล้าน
ฮะ
อืม
อืม
แต่ผมไม่ขายครับ
น่าจะเป็นล้านรวมๆเป็นล้านไม่ใช่หน้าละล้านนะ
เพราะ ไม่ฮะก็คือรวมๆทั้งหมด
ฮะ ครับผม
เดือนละเป็นล้านนะครับแต่ผมไม่ขายครับเพราะ
ฮะ เฮ้ยคุณคุณรวยแล้วเหรอ รวยไม่เลิกแล้วนี่
ก็ จริงๆต้องบอกครับไม่รวยครับ
ทำไมไม่รับล้านหนึ่งอ่ะ
ไม่รวยแต่ไม่จนครับ
อืม
อืมแต่ผมได้ข่าวสีบนะว่าคุณรวยมาก
ครับผมเอาไปงั้นแล้วครับ อ๋อไม่หรอกครับอันนี้คือผมทำธุรกิจ
ไม่คน
คุณมี
คน
อย่างแข่งครับ
ทำทีวีดาวเทียมอะไรด้วย
ฟัง คนฟังแบบนี้แล้วเอ๊ะเราจะไปทำธุรกิจเหมือนกับคุณ
ใช่ครับ
อืม
หมอกฤษเนี่ยจะทำแล้วจะได้รายได้ยังไง
ผมเรียนนะครับ วันนี้คุณต้องมีติ้งของคุณก่อน
ฮะ
อ่า
คือคุณต้องคิดก่อนว่าฉันต้องทำสำเร็จอย่าคิดว่าฉันทำไม่สำเร็จ
อืม
อืม
ออกมาแบบ
อย่ามองว่าคนอื่นสูงตัวเองต่ำไม่เอา
เราทำได้เราทำได้
ถูกต้อง อย่างนี้นะครับถ้าคุณทำแต่ผมไม่ได้ทำเป็นอาชีพผมทำด้วยใจรักทำให้คนใช้ฟรี
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณจะทำเป็นธุรกิจผมบอกได้เลยว่ารายได้หลักหมื่นมีให้ใช้ครับถ้าคุณทำจริงๆฟรีครับ
อืมหมายถึงว่าวันนี้เปิดแฟนเพจแล้วก็เลือกอะไรที่คนสนใจเนี่ย
ค่ะ
ใช่ครับ
ปุ๊บเข้ามายังไงหมื่นหนึ่งยังไงฮะมาจากไหนฮะ
ก็อย่างนี้ครับคือ พออ่าแฟนเพจคุณเนี่ยมีคนกดไลค์เยอะ
ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ถึงเรียกว่าเยอะหมื่นหนึ่ง
ๆหมื่นหนึ่งไม่เยอะครับ
แสนหนึ่ง
ต้องประมาณห้าแสนครับ
ค่ะ
โอ้โห
ยากนะ
มัน
ยาก
ของผมเอง
ยาก
ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
อ่ะ
ส่วนตัวสองหมื่นเอง
เออ
ไม่ไม่ไม่ครับอาจารย์ครับแต่ผมเรียนว่าถ้าถ้าทำจริงๆเนี่ยอาจารย์ครับห้าแสนง่ายนะครับ
ฮะ คุณต้องเปิดเผยเคล็ดลับเดี๋ยวนี้นะฮะหนึ่ง
อ่ะไม่ไม่ไม่อาจารย์ครับเดี๋ยวถ้าเปิดเดี๋ยวเปิดพรุ่งนี้แต่ผมเรียนว่าล้านคนเนี่ยง่ายนะฮะ
เปิดได้ไหมฮะ ฮะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้หมอกฤษมาอีกนะฮะ
นะฮะครับผม
คืนนี้ค้างช่องห้าไม่กลับบ้านนะฮะ
ครับผม
เอาเป็นว่าเรื่องราวพูดคุย
มาอีกอ่ะ
ครับผมครับผม
มากมายในวันนี้ซึ่งวันนี้คงไม่หมดนะคะใน
ฮะ ครับ
ฮะ
รายการของเรา
ครับผมครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาต่อกันวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ระดับหมอกฤษนี่ มาครั้งเดียวพูดไม่หมดนะครับผม
ค่ะ
นะฮะ
แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะ
ครับ
ครับ
คะแต่ว่าจะมีอีกสามคู่นะคะที่ประสบความสำเร็จจากการพูดคุยบนเว็บนี้นะคะแล้วก็ได้เป็นคู่รักกัน
ครับ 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 ครับ
คุณกุ๊กรุ้นจะเป็นคู่ที่สี่อย่างที่ถามว่าเออคนหน้าตาใช้ได้ไหมเป็น
ว้าย
ครับ
คนดีจริงป่ะเออ
ครับ
อ่ะ
อย่าซูมขอร้องเอาเวลา
นะฮะ
ครับ
เอาเป็นว่าเวลาของเราหมดแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้ขอบคุณคุณหมอกฤษด้วยแล้วเดี๋ยววัน
ฮะ
ค่ะ
สวัสดีคร
พรุ่งนี้มาคุยกันต่อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พ
ั
ค่ะ
รุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
บคืนนี้ค้างเลยนะไม่ต้องกลับนะเขา
ครับครับเดี๋ยวผม
เดี๋ยวไปกางมุ้งให้เดี๋ยวกางมุ้งให้
จัดที่นอนให้นะฮะอืม
ได้ครับเดี๋ยวผมนอนที่นี่เลยครับแต่ว่ายังไงขอเปลี่ยนเสื้อนิดนึง
ฮะ ครับ
พักกันสักครู่ก่อนค่ะ ช่วงหน้าติดตามรายชื่อผู้โชคดีค่ะ
ครับ